สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับนิว ปทิตตา อัธยาตมวิทยาและรายการ Pet Space รายการสำหรับสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ ที่เราจะบอกถึงเรื่องราวที่น่ารักทุกแง่มุมเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะนิวก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสัตว์เลี้ยงที่เรียกได้ว่า เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะทายถูกกันหรือเปล่าเอ่ยว่าตัวอะไร นั่นก็คือจิงโจ้นั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ สุนัขต่างหาก วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสุนัขพันธุ์เล็กที่มีชื่อพันธุ์ว่าชิวาว่าค่ะ ที่นี่เลย Teacup Sweet Home บ้านเล็กน่ารักสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ นิวก็อยู่กับเจ้าของบ้านน่ารักน่ารัก Teacup Sweet Home แล้วค่ะ พี่แนนวรุไทยแก้วกำแพง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็กำลังอยู่กับน้องๆสมาชิกในบ้าน Teacup Sweet Home ด้วย เดี๋ยวสองคนที่ถือนี่คือชื่ออะไรบ้างเอ่ย
คนนี้ชื่อโจนาธานค่ะ
โจนาธาน นี่ชื่อ
คนนี้ชื่ออาโกรมา
はい、タケコプター。
จริงๆ Teacup Sweet Home เนี่ย teacup คือbreeder ที่ใช้เรียกสุนัขพันธุ์เล็กจิ๋วจิ๋วกับ toy เนี่ยเราจะเรียก teacup
อื
tea มันก็มาจากคำว่าชา
ม
ส่วน cup นี่ก็คือถ้วย
อืม
teacup ก็คือ สุนัขที่สามารถใส่ถ้วยชาได้
อ๋อ ก็คือเป็นทางการเขาเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่แล้วส่วน sweet home เนี่ยก็คือบ้านของเราเนี่ยเป็นสไตล์หวาน โทนสีที่ใช้ก็ฟ้าชมพูม่วงอะไรอ่อนๆหวานๆ Teacup Sweet Home ก็หมายถึงบ้านหมาตัวเล็กที่มีสไตล์หวานและอบอุ่น
อื
ค่ะ
มเป็นแนวเดียวกันกับนิวเลยไหม
ใช่แล้ว
<laughs> เอาตัวเองไปพยายามไปเปรียบเทียบกับน้องหมานะคะ แล้วทำไมพี่แนนถึงมีความสนใจในสุนัขชิวาว่ามากกว่าสายพันธุ์อื่น
จริงๆส่วนตัวพี่เป็นคนชอบอะไรที่มันเล็กๆจิ๋วๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ไป ต่างประเทศแล้วก็ได้เห็นว่าครั้งหนึ่งเคยศึกษาเกี่ยวกับหมาพันธุ์ชิวาว่าโอเคเขามีขนาดเล็กที่สุดในโลกพี่ก็เลยสนใจอยากจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้ก็เลยเริ่มเลี้ยงเลย
เรื่องของอายุขัยนะคะ อย่างชิวาว่านี่อายุขัยนานสุดเท่าไหร่
อายุเนี่ยจริงๆพี่ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 15-18 ปี
อยากรู้จังเลยว่าชิวาว่าที่ดีอย่างลูกหมาน้องหมาตัวนี้เนี่ยจะต้องมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง
อย่างหนึ่งเลยตอนแรกเนี่ย original ของเขาเนี่ยก็คือเป็นชิวาว่าสไตล์หน้ากวาง
อ๋อเดี๋ยวเขามีหลายสายพันธุ์หรือเปล่าคะพี่แนน
จริงๆมีชิวาว่าอย่างเดียว
อืม
มีสายพันธุ์ชิวาว่าเนี่ยแหละแต่ว่าหน้ารูปทรงลักษณะหน้าเนี่ยก็จะต่างกันไป100ตัวก็ไม่เหมือนกัน100ตัวอย่างตัวนี้เนี่ยลักษณะกะโหลกของเขาเนี่ยจะเป็นหัวแอปเปิล
อืม
เราเรียกว่าหน้าสไตล์ Apple Dome นะคะหน้าสั้นหัวแอปเปิลตอนนี้บ้านเราเป็นที่นิยมและมีราคาสูง
อืม
どこでもドア。
น่ารักมากเดี๋ยวให้พี่แนนแนะนำน้องๆแต่ละคนเลยดีกว่าว่ามีชื่ออะไรบ้างอ่ะไหนเอาตัวแม่อยู่ในนี้ก่อนนะ
อ่า คนนี้ชื่อแองเจลิน่านะคะ
แองเจลิน่า
แองเจลิน่าลาคอฟสกี้
โอ้โหนั่นคือนามสกุลใช่ไหมคะ
นั่นคือนามสกุลใช่แล้ว
อันนี้ก็หัวแอปเปิลเหมือนกันหรือเปล่า
หัวแอปเปิลเหมือนกัน คนนี้ชื่อน้องมาริอาค่ะ
มาริอา
มาริอาอโรสันนะคะ
<laughs> นามสกุลนี่มาจากตรงไหนคะพี่แนน
นามสกุลก็คือนี่แหละพี่ให้เขาเองตระกูลเขาหน้าแบบว่าเออเออเลอเลออย่างเงี้ย
อ๋ออันอย่างนี้นี่อายุเท่าไหร่เอ่ย
ตอนอันนี้ประมาณ2 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ
ต้องอายุเท่าไหร่คะถึงจะสามารถนำไป
จริงๆแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญพี่จะดูความพร้อมของเขา
อ่า
ที่นี่เนี่ยมีสัตวแพทย์ดูแลส่วนตัวของน้องหมาทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องหมาที่จะออกไปเนี่ยมีประกันชีวิตและกรมธรรม์ทุกตัวก็ต้องดูแลสุขภาพอย่างดีคือ1วัคซีนต้องครบ
อืม อืม
2สุขภาพแข็งแรงเจ้าของเห็นแล้ว happy ไม่ซึมไม่งอก่อนงอขิงก่อนจะออกไปนั่นแล้วก็มีคุณหมอเนี่ยอนุมัติว่าออกได้นะคะเป็นคุณหมอที่ดูแลที่นี่เราถึงจะพร้อมส่งให้กับมือเจ้าของใหม่
อืม อ๋อเมื่อกี้พี่แนนพูดถึงว่าน้องหมาจะต้องสุขภาพดีแล้วนิวก็สังเกตว่าน้องหมาที่นี่ไม่มีตัวไหนเห่าส่งเสียงดังเลยเป็นเพราะอะไรคะพี่แนน
ค่ะ จริงๆพี่มันขึ้นอยู่กับการฝึกน้องนิว
อืม
ถ้าเกิดว่าตัวพ่อแม่เขาหรือตัวเด็กๆที่มาอยู่รุ่นก่อนๆรุ่นพี่เนี่ยไม่ทำเสียงดังเอะอะโวยวายรุ่นน้องก็จะเคารพในการตัดสินใจของรุ่นพี่
อืม อืม
ก็คือจะไม่ส่งเสียงดังด้วย
ค่ะมาต่อกันที่การเลือกสุนัขพันธุ์ชิวาวาดีกว่า
ค่ะ
เป็นหัวแอปเปิลแล้วถ้าอย่างพันธุ์ที่เป็นหัวแอปเปิลโดมเนี่ยเขาจะต้องมีลักษณะยังไงบ้างพี่
อ่า ก็คือหนึ่งนะคะปากจะสั้นสองคือเป็นลักษณะกะโหลกที่กว้างแล้วจุดสำคัญของชิวาว่านะคะตรงนี้เราจะสามารถว่าทราบได้เลยว่าเป็นพันธุ์แท้หรือเปล่าเนี่ยสุนัขพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เดียวในโลกนะคะที่จะมีปุ่มโมเรล่า
มันคือ
คือกระหม่อมกลางศีรษะของเขาที่จะไม่มีวันปิด สุนัขพันธุ์อื่นก็มีนะคะตอนเด็กๆเนี่ยมีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเขาเริ่มจะโตเต็มที่เนี่ย กะโหลกศีรษะก็จะเริ่มมีความแข็งแกร่งขึ้นเหมือนผลไม้ที่มีเปลือกหุ้มอยู่ข้างนอกนะคะพอแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยพอกระดูกได้เสริมสร้างมัสเซลของกะโหลกเต็มที่เนี่ยมันก็จะเริ่มปิดลง แต่สุนัขชื่อว่าเป็นพันธุ์เดียวที่มีปุ่มโมเรล่าที่ไม่มีวันปิด
คือตรงนี้
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือโม
ใช่ค่ะเพราะซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขาเลยนะคะถ้าตรงนี้โดนกระทบกระแทกเนี่ยก็จะมีปัญหาเลยแล้วก็ในส่วนของสีของชิวานะคะก็จะมีได้ตั้งแต่สีน้ำตาลสีขาวดำสีน้ำตาลแดงนะคะหรือจะเป็น fancy tricolor 3สีก็มีเหมือนกัน
สามสีเป็นยังไงคะพี่มีสีอะไร
3สีก็อาจจะมีดำขาวน้ำตาลใช่
คะอย่างนี้หรือเปล่า อืมเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์เมื่ออายุประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเพศหญิง
อืม
พี่อยากจะให้สักประมาณช่วงเวลาปีกว่าๆปีครึ่ง
อืม
คือมีประจำเดือนรอบสองถ้าคนเขาเรียกประจำเดือนนะ
ค่ะ
มีรอบสองมีรอบสองเนี่ยเขาก็สามารถ ร่างกายของเขาเนี่ยพร้อมที่จะรับน้องใหม่ในท้องเขา ถ้าเป็นผู้ตัวผู้เนี่ยพ่อพันธุ์ที่ดีเนี่ยน่าจะมีตั้งแต่อายุ1ปีขึ้นไป เพราะการระบบการสร้างเชื้ออะไรของเขาเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตอนนี้เนี่ยคนจะจำสับสนกันมากๆก็คือลักษณะของหางของชิวาว่าไม่มีการตัดนะคะคุณผู้ชม
คือสั้นๆอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นหางยาวแบบนี้ค่ะน้องนิวเห็นไหมคะหางเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าตัดเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่คล้ายๆกันเราเรียกว่ามินิเจอร์